เคยถามกับตัวเองไหมว่าทำไมฮัตสึ เวลาเดี่ยวๆอ่านว่าฮัตสึแต่ว่าทำไมเวลาไปอยู่ในตัวนี้อ่านว่าฮับเปียวไปอยู่ในตัวนี้อ่านว่าฮักเคนแต่ว่าเวลาไปอยู่ในตัวนี้อ่านว่าชุปปัตสึนางเปลี่ยนได้เรื่อยๆเพราะอะไรแล้วจะรู้ได้ไงมันมีตัวอื่นอีกไหมที่มันดิ้นได้เปลี่ยนได้แบบนี้วันนี้เซนเซมาเคลียร์ปัญหานี้ให้น้องๆนะคะการที่มันเปลี่ยนเสียงไปมาแบบนี้ในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า 促音化 促音化นะคะ 促音化ก็หมายความว่าเมื่อคำกับคำมารวมกันแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเสียงสะดุด ดูที่คำศัพท์นะคะคำว่า 促音促音ก็คือเสียงสะดุดนั่นเองตอนที่เราเรียนเริ่มต้นเรียนเลยอะสมัยเริ่มหัดเรียนหนึ่งศูนย์หนึ่งใช่ป่ะในคอร์สหนึ่งศูนย์หนึ่งเราเคยเรียนเรื่องการอ่านเสียงกักหรือเสียงสะดุด ออยเซนเซเคยสอนมาเองเลยใช่ไหมหนูอ่านภาษาญี่ปุ่นเป็นก็เพราะว่าดูคลิปออยเซนเซนี่แหละค่ะเซนเซสอนเรื่องเสียงกักเสียงสะดุดได้เข้าใจชัดเจนมากๆทำให้หนูอ่านได้เลยอ่ะมีน้องๆคอมเมนต์มาให้นะคะต้องขอบคุณน้องๆที่ชอบนะคืออย่างนี้ตอนนั้นที่เซนเซสอนเนี่ยเซนเซพูดเป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้านง่ายๆก็คือเสียงกักหรือเสียงสะดุดเฮ้ยแกแต่ว่าภาษาญี่ปุ่นมีศัพท์เฉพาะนะจ๊ะไอเสียงกักหรือเสียงสะดุดตรงนั้นเนี่ยเรียกว่า促音เออ 促音ถ้าเราจะเรียกแบบไฮโซไฮโซเราก็เรียกอะไรคะ 促音促音วันนี้ออยเซนเซสอนเรื่อง 促音นะคะก็คือเสียงกักเสียงสะดุดนั่นเองทีนี้คะค่ะคะตัวข้างหลังตรงนี้หมายความว่าทำให้เป็น ทำให้เป็นเสียงกักหรือเสียงสะดุดหมายความว่าเดิมทีอ่ะไอ้คำคำนี้มันไม่ใช่เสียงกักหรือเสียงสะดุดนะแต่ว่าพอเวลาเอาไปรวมกับคำข้างหน้า เอ่อตัวนั้นมันจะเปลี่ยนเป็นเสียงกักหรือเสียงสะดุดเกิดแบบนี้เพราะว่าเซนเซพูดมาหลายคลิปแล้วนะว่าเฮ้ยแกคนญี่ปุ่นเขาเป็นเป็นโรคขี้เกียจอ้าปาก <laughs> อะไรที่มันพูดยากแล้วต้องเปลี่ยนรูปปากบ่อยๆเปลี่ยนรูปปากเยอะๆเนี่ยเขาจะ เปลี่ยนเสียงให้มันเป็นเสียงที่อ่านรู้สึกว่าอ่านง่ายขึ้นอ่านแบบมันราบรื่นไปได้แล้วรู้สึกว่าพูดง่ายฟังง่ายกว่าอันนี้คือความสะดวกของคนญี่ปุ่นแต่ว่าเป็นความทุกข์ระทมของคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมเออฉันต้องจำมาแกอ่ะทีนี้มาดูนะคะว่าแล้ว促音化เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะคำอะไรกับคำอะไรมาปะกันแล้วมันถึงจะเกิดเสียงกักหรือเสียงสะดุดมันจะเกิดขึ้นเมื่อมีคันจิสองตัวมารวมกันนะคะ แล้วเราจะดูยังไงนะคะให้หนูดูนะคันจิตัวแรกจะเป็นเสียงที่ลงท้ายด้วยตัวจิหรือว่าจุ จิหรือจุเมื่อมาบวกกับตัวที่สองที่มันขึ้นต้นด้วยวรรคคะ สะ ทะ มันจะเปลี่ยนเป็นเสียงสะดุด ช้าๆนะช้าๆนะอีกครั้งหนึ่งนะคะทำความเข้าใจด้วยกันไปช้าๆชัดๆเอาให้มันเคลียร์กันในคลิปนี้เลยนะอืม คันจิตัวแรกลงท้ายด้วยตัวจิหรือจุแล้วมันจะต้องไปเจอกันอะมันจะต้องไปปะกันอะมันจะไปต่อกันกับ คันจิตัวที่สองที่มันขึ้นต้นด้วยวรรคคะสะทะ วรรคหมายถึงห้าตัวนะจ๊ะ วรรคคือถ้าเซนเซบอกว่าวรรคคะคือทั้งคะคิคุเคโคเลยใช่ป่ะอ่าถ้าเซนเซบอกว่าวรรคสะวรรคสะคือสะชิสึเซโซวรรคทะคือทะจิสึเทโทหมายความว่าสามวรรคนี้คือเท่ากับกี่ตัว สิบห้าตัว พูดให้ละเอียดเลยก็คือเมื่อตัวจิกับสึจะไปต่อกับ สิบห้าตัว ดังต่อไปนี้ใช่ป่ะทะจิสึเทโทสะชิสึเซโซคะคิคุเคโคมันจะเกิดโซคุองกะก็คือปรากฏการณ์ทำให้มันเป็นเสียงสะดุดตัวซึหรือตัวจิที่เป็นท้ายของตัวแรกเนี่ยค่ะเขาจะเปลี่ยนเป็นสึเล็กเวลาอ่านก็อ่านแบบเสียงกักอย่างที่เซนเซสอนมาในคอร์สหนึ่งศูนย์หนึ่งมาดูตัวอย่างนะคะอย่างเช่นคำว่าอิจิ อิจิบวกคำว่าโช อิจิบวกคำว่าโชตัวแรกลงท้ายด้วยตัวจิไหมใช่ไหมแล้วก็ตัวที่สองขึ้นต้นด้วยอะไรคะชิ ชิมันไม่ใช่สะนะเซนเซเออนั่นแหละมันอยู่ในวรรคเดียวกันก็ถือว่าเข้ากฎด้วยนะคะเราจะต้องเปลี่ยนตัวจิเป็นสึเล็กเพราะฉะนั้นอ่านว่าอะไรคะอิโช อิโช อิโช อิโชเกเมอย่างที่เราเรียนไปคำศัพท์คำนี้แหละตรงนี้แหละเราเรียกว่าโซคุองกะนะคะมันกลายเป็นเสียงกักเสียงสะดุด อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะคำว่าฮัตสึ เอ่อฮัตสึกับเซอ่าฮัตสึกับเซแล้วกันฮัตสึตัวแรกคือลงท้ายด้วยสึแล้วก็เซ อยู่ในวรรคอะไรคะลูกเซนี่มันอยู่ในวรรคอะไรวรรคสะเพราะฉะนั้นเกิดสุคุอองแล้วป่ะเกิดนะคะทำเป็นยังไง เอาซึเป็นซึเล็กใช่ปะก็จะได้เป็นอะไรคะฮัตเซฮัตเซโอเคไหมอันนี้คือกรณีที่หนึ่งนะเราไปเจอตัวไหนอีกที่เข้าข่ายเนี่ยก็ถือว่าเปลี่ยนเป็นสุคุองเหมือนกัน กรณีที่สองค่ะเขาบอกว่าตัวแรกลงท้ายด้วยจิกับซึเหมือนข้อที่แล้วเลยแต่ว่าตัวที่ตามมาเนี่ยเป็น วรรคฮะ วรรคฮะมีกี่ตัวห้าตัวฮะฮิฮึเฮโฮนะเออเซนเซจะ พูดห้าตัวมันจะเยอะไปพูดเป็นคำว่าวรรคแล้วกันเมื่อเซนเซพูดถึงวรรคหนูเข้าใจเลยนะว่ามันคือทั้งทั้งแถวแนวนอนเนี่ยเราเรียกว่าวรรคนะคะเมื่อตัวจิหรือจึมาเจอ ตัวที่อยู่ในวรรคฮะ ก็จะทำเป็น จึเล็กเหมือนกันแต่แต่แต่ในกรณีนี้ถ้าเป็นฮะเราต้องใส่มารุลงไปที่ตัวที่อยู่ในวรรคฮะด้วยดูตัวอย่างจะได้เข้าใจนะคะเมื่อกี้นี้ มีอิจิใช่ป่ะอ่ะอิจิข้างหลังมันต่อด้วยคำว่าฟุน ฟุน ฟุนคือนาทีใช่ไหมอ่าฟุน เออเขาจะไม่พูดว่าอิจิฟุนอิจิฟุนมันดูยากๆมันพูดแล้วมันพูดยากอิจิฟุนอิจิฟุนใช่ไหมเปลี่ยนเป็นอะไรคะอิปปุน อิปปุนคือเปลี่ยนอิจิเปลี่ยนตัวจิเป็นจุเล็กแล้วก็ใส่มารุที่ตัวฟุด้วยก็จะกลายเป็นปุ อ่านรวมกันเป็นอิปปุน อิปปุนทันนะทันนะ พอมาถึงตอนนี้น้องๆจะสังเกตว่าอ๋อ หนูพอจะโยงกันได้แล้วว่าทำไมตัวเลขในภาษาญี่ปุ่นมีการเปลี่ยนเสียงบ่อย ใช่ไหมเออเลขหนึ่งเลขหกเลขแปดที่เราเรียนกันมาเวลามันเจอกับคำลักษณะนาม มันก็จะเปลี่ยนเสียง ไปนี่แหละค่ะก็คือกฎอยู่ในนี้นี่แหละใช่ไหมเดี๋ยวเซนเซจะ ทำแยกไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันเรื่องแบบรวมเลยว่ามันมีตัวเลขไหนที่เจอกับอะไรแล้วเปลี่ยนเสียงบ้างใครที่สนใจศึกษาเรื่องนี้เพิ่มก็กดไลค์คลิปนี้ให้เซนเซด้วยนะ <laughs> ครั้งต่อไปเซนเซก็จะได้มาเพิ่มเรื่องนี้ให้นะคะอืมเดี๋ยวตอนนี้เอาเรื่องตรงนี้ก่อนอันนั้นอ่ะมันมีพื้นฐานมาจากตรงนี้เซนเซก็เลยอยากให้หนูเข้าใจเรื่องโซคุองกะอันนี้ก่อนนะคะโอเคอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะคำว่า ฮับเปียวเนี่ยแหละเออฮับเปียวมันมาจากฮัตสึบวกเฮียวมันเข้ากฎข้อที่สองก็คือตัวที่ตามท้ายซึ มันคือตัวฮิถูกไหมมันมาจากวรรคฮะ ถูกไหมคะอืมเพราะฉะนั้นเราต้องอ่านเป็นเสียงกักวิธีก็คือทำเป็นซึเล็กแล้วก็ใส่มารุด้วยก็จะได้เป็นฮับเปียวฮับเปียวโอเคไหมเราได้กฎไปสองข้อแล้วนะคะ คำอื่นๆที่ เข้าข่ายกฎนี้ ก็ทำตามวิธีนี้เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเซนเซจะมีแบบฝึกหัดมาให้หนูลองฝึกเปลี่ยนดูนะอ่ะโอเคไปข้อสามเลยค่ะกฎข้อที่สามก็คือตัวแรกนะเราก็ต้องดูตัวที่มันจะมาต่อกันนี่แหละเออดูตรงรอยต่อนี่แหละตัวแรกลงท้ายด้วยคิหรือคุแล้วตามด้วยวรรคะอย่างเดียววรรคะอย่างเดียวนะคิหรือคุตามด้วยวรรคะอย่างเดียว มันจะเปลี่ยนเป็นเสียงสะดุดก็คือเปลี่ยนคิและคุ ที่อยู่ในตัวแรกเป็นซึเล็ก อ่าจริงๆหนูไม่ต้องท่องก็ได้มันเป็นเหมือนกับธรรมชาติของภาษาญี่ปุ่นนะให้หนูอยู่กับคนญี่ปุ่นเยอะๆฟังคนญี่ปุ่นเยอะๆเขาจะไม่ค่อยพูดอะไรที่มัน เสียงเคเสียงเคเคเคติดกันเยอะๆหรอกคนญี่ปุ่นรู้สึกว่ามันไม่เพราะเลยอ่ะมันไม่มันไม่สวยงามอะมันไม่อ่อนโยนมันไม่แบบนะเออมันไม่ใช่สไตล์ญี่ปุ่นเพราะนั้นเขาเลยทำเป็นเสียงกักเนี่ยแหละคำตัวอย่างค่ะเซคิเซคิบวกคิ เซคิคิเปล่าคนญี่ปุ่นเขาจะไม่คึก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 มันไม่เพราะนะคะต้องเปลี่ยนเป็นเซกิ เซกิเซกินะคะ หรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งกาคุบวกโคตัวแรกลงท้ายด้วยคุตัวที่สองขึ้นต้นด้วยโคซึ่งอยู่ในวรรคะถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่อ่านว่าคาคุโค <laughs> เออมันไม่เพราะใช่ไหมเออเซนเซพอนเซยกตัวอย่างแบบนี้หนูเข้าใจเลยอะเราใช้อารมณ์ในการทำความเข้าใจก็ได้หนูไม่จำเป็นต้องท่องเป็นกฎข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่อย่างนี้ก็ได้ใช้ เขาเรียกอะไร ใช้ธรรมชาติของภาษาในการเข้าใจแล้วกัน เขาจะไม่อ่านว่า กักคุโค <laughs> มันพูดยาก เขาจะเป็นอะไรคะ กักโค กักโค โอเคไหมอันนี้ก็คือเหตุผลที่มันมีปรากฏการณ์สุโคองกะขึ้นมา ก็คือเปลี่ยนเพื่อให้ง่ายต่อการอ่าน เปลี่ยนเพื่อให้มันฟังดูไพเราะ น้องๆก็เลยรู้สึกว่าคนญี่ปุ่นเขาพูดเร็วๆ เพราะเขามีวิธีไง เออ วิธีเหล่านี้ในการที่จะ ทำให้แบบ มันไปปรึ๊ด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 ทั้งประโยคโดยไม่มีการสะดุดเลยนะคะ ซึ่งถามว่าไอ้หลักการเนี้ยถ้าเกิดว่าหนูเข้าใจไว้ มันก็จะช่วยทำให้หนูเดาเสียงอ่านของคำศัพท์ได้ง่าย อืมนะ ข้อสอบ เจ แอล พี ที มีสอบเรื่องนี้ด้วยนะคะ เออ แต่ว่ามันไม่มีสอนในหลักไวยากรณ์นะ เรื่องนี้ไม่มีสอนในหลักไวยากรณ์ นอกจากหนูจะเรียน เอ่อ เอกภาษาศาสตร์ คือเรียน เรียน เรียนภาษาญี่ปุ่นเป็นวิชาเอก ในรายวิชาหนูอาจจะได้เรียนเรื่องสัทศาสตร์ เออ ก็คือแบบมันจะอยู่ในเรื่องของสัทศาสตร์นั่นเองนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในตำราเรียนทั่วไปมินนะระดับต้นระดับกลาง ไม่ได้มีสอนเรื่องนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเซนเซก็เลยรวบรวมเอามาให้นะ ก่อนที่จะ แยกย้ายกันไป ทบทวนความเข้าใจหน่อยนะ โดยการทำแบบฝึกหัด อ่า เดี๋ยวก่อนไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เซนเซให้หนูดูคำนี้ก่อน เห็นไหม ดูที่ ดูที่คำศัพท์นะคะ เออ โฟกัสที่คำศัพท์นะคะไม่ไม่ไม่ต้องโฟกัสที่เล็บเซนเซก็ได้นะจ๊ะ <laughs> ส่วนใครอยากรู้ว่าเล็บสีอะไร <laughs> หลังไมค์มาแล้วกันนะ อ่ะ ดูคำศัพท์ก่อน ดูคำศัพท์ก่อน เคยเรียนคำนี้ไหม เคยค่ะเซนเซ เออ แต่ตอนเรียนหนูไม่ค่อยได้ดูที่คันจินะคะ ถ้าใครเรียนในคอร์สมินนะกับ aoysensei aoysensei ให้ดูที่คันจิด้วยอยู่แล้ว หนูจะได้รู้ว่า อ๋อ คำว่าเคคอนเนี่ย มันมาจากคันจิสองตัวรวมกัน แต่ตอนในคอร์สมินนะเนี่ย เซนเซไม่ได้จี้ลงไปลึกๆเลยว่า อ๋อเนี่ยน้องๆคะ เคคอนมันมาจาก เอ่อ เสียงสะดุดนะคะ มันเป็นโซโคองกะนะคะ ตอนที่เซนเซสอนเซนเซไม่ได้แบบลงเจาะลึกไปละเอียดขนาดนี้ เพราะว่าอยากให้หนูโฟกัสเรื่องจำคำศัพท์ความหมายและการใช้ก่อน <laughs> โอเคปะเออ ใครผ่านมินนะหนึ่ง สอง สาม สี่มาละเซนเซว่าหนูเรียนเข้าใจเรื่องนี้ได้สบายนะคะ แต่ถ้าใคร <laughs> เพิ่งจบหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วแบบเห็นเซนเซอัพคลิปนี้แล้วหนูอยากมารู้ด้วยก็ไม่เป็นไรค่ะ มาเรียนดูมาเรียนรู้ด้วยกันได้เลยนะ จดจดไว้แล้วเดี๋ยวเราเรียนไปเรื่อยๆแล้วค่อยกลับมาเปิดอ่านทบทวนดูได้ โอเค มาดูที่คำนี้เคคอนนะคะ มันมาจากนี่ค่ะลูก เออ แยกร่างออกมามันจะมาจากตัวนี้ เคสึตัวเนี้ยคือเคสึ เออ แล้วพอมันไปเจอกับอีกตัวหนึ่งคือคน คน เข้ากฎข้อไหน จำได้ไหมเอ่ยกฎที่เมื่อกี้เซบอก แล้วเจเจบอกว่าไม่ต้องท่องจำ อันนี้ก็ได้ถ้าไม่ถ้าจำกฎไม่ได้หนูลองอ่านเคจิคอนเด ตลกปะแปลกๆปะ ไม่ใช่แนวของภาษาญี่ปุ่นเลยอะ ภาษาญี่ปุ่นต้องอะไรคะเคคอนเออเคจิคอนไม่มี เคคอนอ่าเคคอนโอเคไหมอ่ะคำต่อไปเซจะถามแล้วนะคะให้น้องๆลองอ่านออกเสียง ตอบดูก่อนอืม เอ่อถามคำอ่านความหมายใครยังไม่ได้ไม่เป็นไรลองอ่านดูก่อนนะคะคำว่าชิจิบวกกับคำว่าคัคุ เออลองอ่านดูได้ไหมชิจิตัวนี้อ่านว่าชิจิบวกกับคำว่าคัคุ ลองอ่านดูว่าได้เป็นอะไรคะ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม อ๋อเฉลยแล้วนะ ชิคัคุ เออชิคัคุ ได้ไหมเออเน้นการอ่านก่อนนะคะเน้นเรื่องอ่านก่อนนะ คำต่อไปค่ะ ชุซึบวกคำว่าซัง อันนี้ก็ยังเป็นกฎข้อที่หนึ่งอยู่ใช่ปะซะชิซึเซโซ ตัวที่สองเนี่ยมันวรรคซะตรงนี้คือซึ มาเจอกันต้องยังไงคะ อ่าเปลี่ยนเป็น ตอบ ลองตอบก่อนนะ เออชุดซัง ชุดซัง ชุดซังได้ป่ะ เริ่มได้แล้วนะเริ่มได้แล้วนะฝึกเยอะๆค่ะฝึกเยอะๆคัตสึบวกกับคำว่าคิ คัตสึบวกกับคำว่าคิ คัตสึคิไหม เป็นอะไรคะ กักคิเออคักคินะกักคิชัตสึ ชัตสึบวกกับคำว่าคินชัตสึบวกคินเป็น ชัตสึคิน ต้องมีโซคุองกะด้วยนะคะเป็นอะไรคะชักคินอ่าชักคินอ้าวคำนี้น้องๆเจอกันบ่อยเป็นคำศัพท์ระดับต้นนะคะโคซึบวกคำว่าเซซึ ตัวซึบวกกับวรรคซะชิซึเซโซ บวกกับวรรคซะเซก็อยู่ในวรรคสะเพราะฉะนั้นเราต้องทำเป็นโซคุองนะคะคืออะไรคะ เออโคเซซึ ต่อไปค่ะ ฮัตซึบวกทัตซึตัวซึตรงนี้กับทะตรงนี้ ปะกันแล้ว เกิดอะไรขึ้น แปลงร่างเป็นฮัตทัตสึ ฮัตทัตสึ คำต่อไปค่ะเลจึบวกกับโต เป็น เออเริ่มได้แล้วเนาะเลโตชุจึบวกโจ จุเจอกับจิ ชุโจ อันนี้ฮัตสึเหมือนกันอันนี้เจอบ่อยแล้วนะคะคำนี้ ข้างหลังเป็นเฮียว เออข้างหลังเป็นเฮียวอันนี้กฎข้อไหนคะกฎข้อสองนะเออกฎข้อสองก็คือเราต้องทำตรงนี้เป็นซึเล็กแล้วก็ใส่มารุที่นี่ด้วยจะได้เป็น อ่าฮับเปียวฮับเปียวนั่นเองนะคะ อันนี้ค่ะเซซึบวกคำว่าฟุคุ กฎข้อไหนกฎข้อสองได้เป็น เซปุคุ อันนี้ก็กฎข้อสองเช่นเดียวกันนะคะเทสึบวกคำว่าเฮน เป็นอะไรคะ เทปเป็น เทปเป็น ลิซึบวกโฮ วักฮะหมดเลยนะวักฮะคือฮะฮิฟุเฮโฮโฮด้วยนะคะเพราะฉะนั้นต้องใส่มารุด้วยเป็นอะไรคะ ลิปโป ลิปโปต่อไปคำนี้ค่ะทคุเคนข้างหน้าเป็นคิหรือคุตามด้วยวักคะวักคะคือทั้งคะคิคุเคโคอันนี้คือเคเพราะฉะนั้นเข้ากฎข้อสามจะต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะเออเปลี่ยนตรงนี้เป็นสึเล็กนะคะก็จะได้เป็นทกเคน ทกเคน อ่ะอันนี้เดี๋ยวลองตอบเองนะคะ จักคุบวกโค อ่าจักคุบวกโค รวมกันได้เป็นอะไรคะ แทนแทนแทนอ่านถูกก็เปล่า จักโคจักโค อันนี้ค่ะ ชคุบวกเคชคุเคหรือเปล่า ชคุเคมันดูเคเคนะเออจะต้องเปลี่ยนให้มันเพราะขึ้นเป็นจกเค จกเค ให้อันนี้ค่ะโคคุบวกคะโคคุบวกคะคะคุคะไม่มีนะคะในภาษาญี่ปุ่นไม่มีเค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 แบบนี้เปลี่ยนเป็นอะไรคะ โคกะ แล้วก็ข้อสุดท้ายอ้าว <laughs> เห็นหรือเปล่าไม่เห็นนะเออทัตสึบวกชะ เป็น ทัชชะอ่านกันได้กี่คำถูกต้องกี่คำแล้วได้กี่คะแนนนะคะเช็คคะแนนของตัวเองนะแล้วก็คอมเมนต์บอกเซนเซมาด้วยนะคะโอเควันนี้เซนเซก็ไปก่อนแล้วนะคะครั้งต่อไปยังมีความรู้เกร็ดความรู้ภาษาญี่ปุ่นดีๆแบบนี้มาแชร์กันอีกนะใครที่ไม่อยากพลาดกด subscribe เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะเวลาที่คลิปมาใหม่เนี่ยหนูจะได้เข้ามาแล้วก็เม้นไว้ก่อนน้องๆชอบกันมากเม้นแรกเม้นแรกเออ ก็ฝากด้วยนะคะฝากติดตามด้วยละกันนะสำหรับวันนี้เซนเซก็ต้องไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะมาตาเน